สบายดีสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง Pele วิธีการเนาะมื้อนี้ก็จะมาอัดคลิปทำอิฐของปี สองพันยี่สิบสอง เนาะหลังจากที่ว่าบ่ได้อัดคลิปมาโดนแล้วเนาะก็จะ พาทุกคนไปเตะบานเนาะ เนาะจะพาทุกคนไปเตะบานอยู่เดินสาธิตเนาะเออ ตอนนี้เราก็นอนเก็บแฮงอยู่เนาะ แล้วนายก็สิออกไปนะเตะเวลาเจ็ดโมงเนาะจนค่ำเนาะ อ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปทำอิฐของปี สองพันยี่สิบสองทุกคนอืมห่างหายจากการเฮ็ดคลิปมาโดนเนาะก็สิมาเริ่มใหม่เนาะ ก็บ่รู้ว่าสิเริ่มจั่งใดเนาะอืม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าผลการเตะบานของเราจะเป็นจั่งใดเนาะ ระหว่างทีมห้องการของพวกเราเองเนาะเจอกับทีมตลาดดงมะคายว่าซั่น ไปไปเบิ่งกันเลย
อันนี้มันบังงันมกเงกมกกุมอันนี้สิอยากงอก็อาจ มันอังงลลุสยาสินังเห็นหัง คนมก ไงดึก แล้วสวยขโมยมีรู้สุด อันนี้อันน้ำน้ำเท่าไว้ น้ำน้ำอันนู้นบ้าเงยน้ำ อะไรเงี้ยเลยเงี้ยเสียเลย อันนี้ฝากผมมองงานเลย อ่าทอยแล้วไม่เดินน้องหามาก็ให้เรา น้ำดิกลมดิกเฮิร์กว่าฮะ nó phải được nghĩ người bé bạn người bé nó không thấy nó người bé bé nào tìm bắt ờ nó số cái à nó vì lúc ít làm gì mà đã có đi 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 à nó thì biết được mà à nó mà lực lực là ăn ta sẽ đã kim đi mà nó ngơ về นี่น้ำว่าปีนไปที่สว่างงานวิอ่ามาได้สนะได้สติปกันนะ อ่ามางบเอานะได้พิจารณา
ไอ้เออนะ
อันนี้มีสังวมีหมดอักกันมานี่อันว่าเบิดเกสนะ ไอ้มา รู้สตุนังก็มาเนาะ อันน้ำอันนี้ยังก็
นุ่ม
เอาไปตา อันน้องมานี่เนาะ ฮะ ลีมุงไงเงือบน้อยอันนี้เมียของบัสน้อยบัสน้อย อันลาแล้วพี่สามผู้รุนไปหาเนื้อหมดหมด อันนกอันว่าเราเงือบแบบเงือบ อันนี้ลิ้นปากเงือบนกขี้มุก เงือบนกขี้แมวผม เฮานกปะรมอ๋อสสมาสิปะงอแกลบิอันปิปะอิสิ มันมันมางาเลสดิ รู้สตุนิ มาวิธีนำไป แม่ไม่ได้ขอเยอะสมุยน้องลูกไม่มีเออมีน้องด้วยมีน้องด้วยแก๊สได้ กูเห็นบักเกนขี่รถแซงกูมามันกลายพุดไปพุ่นเลย
กูฟ้ามัน
กลายไปพุ่นเลย เอ๊ะเสื้อสีฟ้าก็แม่นเหรอ คนเขาอีก
โทรหาเตี้ยไหมโทรหาเตี้ยไหม
เอ้ามันก็ชิมากูก็เข้าไปตั้งกันเลย
เตี้ย เตี้ยบ่มา มามึงจะเตะผีคนมึงบ่มี
เอามันหนักนะอันนี้เนาะสีเสื้อทีมเราก็สิเป็นแบบนี้เนาะ
มึงจะวุ่นวายกับ
บุรีรัมย์
ยูทูบเบอร์เป็นสแต็ก
อันนี้เนาะสิพันกระเมาเนาะสิพันกระเมาเนาะเออทีมเรา
ลงไหม เตะเลยนะ
มึงก็ท่ายให้กูดู
โอ้ควายมึง
อ๋อเสื้อนี่ต้นเนาะ
เป็นมาวอแล้วเจ๊นะ
โอ้ยิงบ้าอย่างนั้น บ่ได้บ่ได้
ไม่แล้วนะไอ้นี่นะลูกสามแล้ว
สวย
กลางกลางเลยกลางเลย โอ้ยกินน้ำก่อน โอ้แม่งสิเปลี่ยนมาห้อง เดี๋ยวแม็กเมื่อแล้ว
แกมันแม่บักอันนั้น
เลยตรงเลย เป็นสามเลยวะ โอ้แม็กเมื่อแล้ว เอาไว้ เอาไว้ ว้ายตามมาเลย
โอ้หักเปลี่ยนหนึ่ง
โม่มือห่างโอ้ มือห่าง
โอ้ย เงี้ยยัง
เว้ยยิงเลยเยอะ ยิงเจ๊ บ่ทันเขาเลย โอเคหน่อยบ่ทันเขาลงหน่อยนะ เย้ เย้
ไอ้แลนไปไป ไปแลนไปไป ไอ้เจ้อยิงแน่ ยิงแน่ อยากเข้าวันนอนจังหวะตกวันนอนอ่ะ
แม่ไม่เล่นส่งตัวพอตั้งไว้ที่บาทสองบาท
เป็นไปบุกแม็กวะ ตอนนี้ก็เจ็บเนาะทุกคนเนาะอู้ขาพลิกเนาะทุกคน หาตอนนี้ทีมเฮานำอยู่เจ็ดประตูต่อหนึ่งเนาะ โดยสหายแว่นเนาะยิงแฮตทริกเนาะกับข้าพเจ้าเนี่ยยิงคนละสามประตู ตอนนี้ก็ขาพลิกเนาะเจ็บ เอา เจ็บ เจ็บ เอาไปเบิ่งทางในเดือนมันเนาะทุกคนเนาะ กำลังดู นี่เรียบร้อยลูกนี้เป้ยกับตัวยิงเนาะ ไล่ขึ้นมาเนาะเป็น สองประตูต่อเจ็ดเนาะทุกคน นี่ นี่มิสเตอร์ของ ทีมเราถึก ตีตื้นขึ้นมาเนาะสองประตูต่อเจ็ด
จับไปก่อนเจ้า ขึ้นไปโจ้ขึ้นไป โจ้จับไปก่อนโจ้ยิงไปเฮ้ย จะพวกเขาอีกนี่วะ
แหวนเห็นไหมแวด โอ้ยเนาะ นี่ นี่ยังระบานนะ
เขาบ่มีคนเปลี่ยนเด้
สวย เบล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  โอ้ยเนาะ โอ้ยเบลเบลเบล โอ้ยเนาะ โอ้ย
ออกมาออกมาเบลเบล ให้ปักเตี้ยเขาให้พ่อบ่